มาต่อกันด้วยทฤษฎีบทวงกลมเช่นเดิมนะคะ ในเรื่องของเส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนะคะ ทฤษฎีบทเนี่ยกล่าวไว้ว่า ส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมมาสัมผัสกับวงกลมวงเดียวกันจะยาวเท่ากัน ซึ่งจะมีภาพประกอบมาให้นะคะ แล้วก็จากภาพเนี่ยเราเนี่ยกำหนดให้ P นะคะเป็นจุดจุดหนึ่งซึ่งอยู่ภายนอกวงกลม O อ่ะอันนี้ก็คือวงกลม O แล้วก็ P อ่ะอยู่ภายนอกตรงนี้เนาะ แล้วก็ M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง OP อ่ะนี่คือส่วนของเส้นตรง OP แล้วก็ M เป็นจุดกึ่งกลาง แล้วก็วงกลม M นะคะ วงกลม M คือวงนี้ มีรัศมีเท่ากับ MO แล้วก็วงกลม O และ M ตัดกันที่จุด A และจุด B ก็คือตัดกันที่จุด A กับจุด B ตรงนี้ ซึ่งเรานะคะต้องการพิสูจน์ว่า PA นะคะมีขนาดเท่ากับ PB เรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรกก็คือ เราเนี่ยจะได้ว่า มุม OAP มีขนาดเท่ากับมุม OBP ซึ่งทั้งสองมุมนะคะมีขนาดเท่ากับ 90 องศา มันมีเหตุผลอยู่นะ ก็คือ เส้นสัมผัส จะตั้งฉาก กับรัศมี ที่จุดสัมผัส ต่อมา เราหาก่อน OAP คือมุม OAP มุมนี้ แล้วก็มุม OBP คือมุมนี้ จากนั้นเราก็รู้อีกว่า OA เนี่ยมีขนาดเท่ากับ OB ตรงไหนก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน จากนั้นเราก็บอกได้อีกว่า OP เนี่ยก็มีขนาดเท่ากับ OP เพราะว่าส่วนของเส้นตรง OP นะคะ มันเป็นด้านร่วมนะคะ เป็นด้านร่วมเนาะ จากนั้นอะไรเอ่ย จากนั้นเราให้เรามองเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็คือสามเหลี่ยม OAP ก็คือรูปนี้เนาะ แล้วก็สามเหลี่ยม OBP ก็คือรูปนี้ มันเท่ากันทุกประการ สามเหลี่ยม OAP เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม อันนี้วาดให้เป็นสามเหลี่ยมหน่อย OBP มีความสัมพันธ์แบบอะไรคะ ความสัมพันธ์ เมื่อกี้เราพูดถึง 90 องศา แสดงว่ามันต้องมีมุมฉากมาเกี่ยวข้องใช่ไหม ก็คือความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านนั่นเอง จากนั้นเราสามารถสรุปได้ยังคะนักเรียน สามารถสรุปได้แล้วเนาะว่าดังนั้น PA นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ PB ก็คือเป็น ด้านที่สมในกัน ด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการนะคะ จะยาวเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่บอกว่า PA กับ PB นะคะ ยาวเท่ากันนั่นเองสำหรับอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ